ตา - ยายนะครับที่ขายข้าวไข่เจียวข้างโรงเรียนในตัวเมืองลำปางครับแจกอาหารส่งมอบความสุขต้นปี 2567 ครับ นายอำนวยปาสิงห์อายุ 72 ปีนะครับหรือตะนวยนะฮะและก็นางสิริวัลนินเขตอายุ 70 ปีครับหรือว่าคุณยายต้อยนะครับคู่สามีภรรยานะครับที่ประกอบอาชีพขายอาหารตามสั่งในซอยข้างโรงเรียนมัธยมวิทยาและโรงเรียนอนุโนไทยนะครับลำปางย่านถนนฉัตรชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับและก็มีการทำอาหารแจกให้กับผู้ปกครองและเด็กๆนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 เพื่อเป็นการส่งมอบความสุขในช่วงต้นปี
โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ทั้งตายวยและยายต้อยก็เตรียมของมากเป็นพิเศษค่ะ ทั้งหมูและไข่4แผงใหญ่ข้าวสวยด้วย ก็มาตั้งร้านตั้งแต่เช้า แจกอาหารให้กับเด็กนักเรียน พ่อแม่ผู้ปกครอง มารับกันไปหลายร้อยชุด ก็สร้างความอิ่มสุขและรอยยิ้มทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ
สองตายายครับเปิดร้านขายไข่เจียวนะครับแล้วก็ข้าวผัดกระเพรามานานกว่า 7 ปีแล้วนะครับซึ่งในอดีตครับคุณยายต้อยนะครับทำงานอยู่ที่โรงเรียนมัธยมวิทยาและได้เกษียณอายุราชการออกมาครับด้วยความเหงานะที่ต้องอยู่บ้านจึงมาขายข้าวไข่เจียวอยู่ที่ข้างโรงเรียนครับเมื่อได้พบเจอกับเด็กนักเรียนก็จะไม่เหงา ซึ่งทางร้านครับก็มีเป็นที่รู้จักดีๆของเด็กๆนะครับที่ย่านแห่งนี้เป็นอย่างดีครับด้วยที่สองตายายครับพูดคุยแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีอัธยาศัยไมตรีกับเด็กๆเป็นอย่างดีครับทำให้หลายคนนะครับทั้งเด็กนักเรียนผู้ปกครองรวมถึงครูนะครับก็มีการมาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสาย และมาถึงช่วงเทศกาลครับหรือวันสำคัญต่างๆเนี่ยสองตายายก็จะมีการทำอาหารทำข้าวไข่เจียวและเมนูข้าวผัดกระเพราแจกฟรีครับทั้งช่วงปีใหม่วันพ่อแห่งชาติวันแม่แห่งชาติหรือวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ค่ะก็เป็นความสุขทั้งผู้ให้และก็ผู้รับเลยนะ